สรุปแล้วทุกคนมี มีธุระกันหมด แต่ธุระของพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาบอกว่าพระเจ้ามีธุระอันใครๆเสมอเหมือนไม่ได้หมายความว่า โห งานดับทุกข์ของพระเจ้านี่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ไม่มีใครทำได้เท่าคือแสดงปาฏิหาริย์ อ่ะแล้วพวกเราก็เลยบอกอ้าวแล้วทำไมพระพุทธเจ้าต้องมาแสดงปาฏิหาริย์ด้วย อืมการแสดงปาฏิหาริย์นี่จะช่วยให้คนศรัทธาอย่างรวดเร็ว แล้วมีพอมีพลังศรัทธาปั๊บพลังวิริยะพลังสติพลังสมาธิพลังปัญญามันตามฟึบมาพอได้ฟังธรรมได้พลังปัญญาปุ๊บปึ้งบรรลุเลย เข้าใจไหมแต่คนเราทุกวันนี้พลังศรัทธาไม่เกิดอ่ะ ไม่ศรัทธาแล้วเพิ่งเจอกันใหม่ๆอ่ะ ไม่ศรัทธา <laughs> พอมันไม่ศรัทธานี่พลังตัวนี้มันเหี่ยวไปละ พอไม่ศรัทธามันไม่เพียรเลยใช่ไหมฮะมันไม่เพียรที่จะทำเพื่อดับทุกข์ มันก็เลยไม่นึกถึงเรื่องที่จะดับทุกข์ มันก็เลยฟุ้งซ่านมันไม่แน่วแน่มันก็เลยไม่เห็นจริงเห็นไหมพลังทั้งห้าเนี่ยคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาไม่สามารถเกิดได้เมื่อขาดศรัทธา ทีนี้อันนี้คือพระอรหันต์ไปเลยนะแต่ถ้าเป็นพระเสขบุคคลหมายถึงคนที่ยังเป็นโสดาสกทาอนาคาเนี่ย สามกลุ่มนี้นะฮะเป็นเสขบุคคลเนี่ย เขาจะมีพลัง ศรัทธาพลังหิริโอตตัปปะ วิริยะปัญญาถ้าเขามีพลังห้าตัวนี้ฟลุปเขาก็บรรลุ เพราะฉะนั้นชาวบ้านทั่วไปพูดกันตรงๆนะฮะไม่กลัวบาปจริงไหม ทั่วไปไม่กลัวบาปแต่วันนั้นเห็นนรกอ่ะเฮ้ยย่า เฮ้ยนรกมีจริงเว้ยเฮ้ย หายบอกเฮ้ยสวรรค์มีจริงเว้ยเฮ้ยเนี่ยเป็นไงคะหิริโอตตัปปะมันเกิดเลย เขาก็เลยเกิดพลังศรัทธาในพุทธเจ้าที่มีปาฏิหาริย์ มีพลังอายบาปกลัวบาปแล้วก็เลยเพียรเลยจดจ้องฟังธรรมที่พุทธเจ้าตรัสพอฟังเสร็จเกิดพลังปัญญาเลยบรรลุสามร้อยล้านวันนั้น เข้าใจไหม ส่วนเทวดานี่เขาชิวๆอยู่แล้วเนาะเขาสบายอยู่แล้วพอเขามาฟังแล้วบอกอ๋อโลกทั้งโลกก็มีแค่จิตเจตสิกรูป ซึ่งเป็นทุกข์ก็คือขันธ์ห้านี่เป็นทุกข์แล้วนิพพานเนี่ย ไม่มีทุกข์เพราะไม่เอาทุกข์มายึดเนี่ยเขาก็บรรลุ แปดแสนล้าน นะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้มาศึกษาเรื่องธุระ เพื่อให้ชัดเจนไปเลยว่าธุระคืออะไร ชัดเจนคือ ธุระคืออะไรคะ คือหน้าที่ได้ไหม คืองานเพื่อดับทุกข์ได้ไหม เรามาทำคันถธุระมาเรียนธรรมะเพื่ออะไรก็เพื่อดับทุกข์ดับอะไรเอาก็มาบวชแล้วไม่รู้เรื่องอะไรนี่มันทุกข์ไหม มาบวชแล้วเขาถามอะไรก็ตอบไม่ได้นี่ก็ทุกข์นะ จริงไหมมาบวชแล้วเขาก็ดูถูกเราอะว่าเธอบวชกี่ปีแล้วเนี่ย อะไรแค่นี้ไม่รู้ ก็ทุกข์อีกคันถธุระก็เป็นเรื่องของการดับทุกข์เพราะนั้นเรามาทำธุระคือมาเรียนพระธรรมวินัยเนี่ยก็มาเพื่อดับทุกข์ให้ตัวเองแล้วก็ดับทุกข์ให้ผู้อื่น ต่อไปวิปัสสนาธุระก็เห็นแจ้งอนิจจังทุกขังอนัตตา โอ้เราอะสบายก่อนเพื่อนเลย นี่ก็คือธุระที่น่าทำ วันนี้มาสอนเรื่องธุระและให้ช่วยกันพูดว่าธุระนี้น่าทำจังเลย นะคะ คือการเล่าเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าน่าทำจังเลย จริงไหม หรือการเห็นแจ้งอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นแจ้งทุกข์ เหตุเกิดทุกข์ ความไม่มีทุกข์เห็นแจ้งวิธีดำเนินชีวิตเฉพาะให้ถึงความไม่มีทุกข์ โอ้เป็นธุระที่น่าทำจังเลยเอาเรามาช่วยกันพูดค่ะว่าพร้อมกันเลยนะคะ การเล่าเรียนคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อนำมาดับทุกข์ให้ตัวเองและผู้อื่น ก็เป็นธุระที่น่าทำจังเลยต่อไปการเห็นแจ้งความไม่เที่ยงเห็นแจ้งว่าชีวิตนี่มันเป็นอยู่ไม่ได้มันเป็นทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาเห็นแจ้งว่าชีวิตมันไม่เป็นอัตตาให้มาเครียดแค้นชิงชังกัน เห็นอนัตตาเนี่ยนะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เห็นแจ้งหรือเห็นอริยสัจสี่ เห็นว่าโอ้ทุกข์นี่มันมีเหตุเกิดทุกข์นี่นะ ก็คือตัณหาความติดใจเพลิดเพลินอ๋อถ้าไม่มีตัณหาก็ไม่มีทุกข์นี่นะเฮ้ยแต่ต้องปฏิบัติตามมรรคแปดนะถึงจะไม่มีตัณหา อันนี้ก็น่าเห็นแจ้งไหมคะก็เป็นธุระที่น่าทำจังเลยนะคะหรือเห็นแจ้งปฏิจจสมุปบาทมันอาศัยอะไรมันถึงเกิดอันนี้ขึ้นมันอาศัยอะไรมันถึงเกิดนี้ก็น่าทำจังเลยนะคะวันนี้เรามาเรียนเรื่องธุระเพื่อมา เอาธุระ เพื่อมาทำธุระเพื่อมาแบกธุระ แบกไม่แบก ไม่แบกดีกว่า
ขอน้อมกราบรำลึกในธรรมแห่งธรรมจารีบุคคล พระอาจารย์ภิกษุณีรุ้งเดือนนันทญาณีสุวรรณ อารามภิกษุณีนิโรธาราม อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ บริษัทเชียงใหม่สวีเดนมอเตอร์จำกัด เปิดประสบการณ์การขับขี่สุดพิเศษกับโชว์รูมวอลโว ร่มธรรม ร่มใจ